ฉันชื่อแอนเดล เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง เธออยู่ที่นี่ และชายเปลือยตรงหน้าฉันก็คือ อ่า ค่ะ ฉันเองค่ะ นายน้อย คุณไม่ใช่คนที่เรียกฉันออกมาที่นี่หรอคะ ใช่ เป็นจอมเวทที่ทรงพลังที่สุดในทวีปนี้ เช่นเดียวกับยมทูตที่มีข่าวลือว่าสร้างความหวาดกลัวในใจของทุกคน เข้ามาสิ เข้ามาใกล้ๆฉัน อือนายน้อยต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหมคะ เข้ามาในลาวาและอาบน้ำกับฉัน อะ อาบน้ำในอะไรนะ มานี่สิ ลงมาด้วยกัน ทำความสะอาดหลังของกันและกันไงล่ะ เขาแตกต่างจากข่าวลือของเขาอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะ สบายดีนะ เธออยู่นิ่งทำไม เธอต้องการให้ฉันช่วยเธอแทนไหม เปลวไฟที่สามารถทำลายอาคารได้ เวนเอ้ย เขาขู่ฉันแบบนี้ตลอดเลย คนธรรมดาอย่างฉันจะตายอยู่ในลาวาได้นะ รู้ไหม อ่า ก็ได้ จะเลือกอะไรผลลัพธ์ก็คือความตาย ดังนั้นฉันก็อาจจะทำตามที่บอสบอกก็ได้ คุณอาจกำลังถามว่าฉันมาลงเอยกับความสัมพันธ์กับบอสแบบนี้ได้ยังไง ทุกอย่างเริ่มต้นจากเมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันเป็นเด็กสาวธรรมดาจากยุคปัจจุบัน ถูกทำให้ทะลุมิติมาที่นี่โดยไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะ เชื่อฟังแค่ไหนนะ ไม่กี่วันก่อน ทุกคนฟังนะ All Land Academy รับสมัครเพียงครั้งเดียว ดังนั้นการทดสอบนี้จะสำคัญมาก ใครกำลังพูดอยู่ รับสมัครอะไร ทดสอบอะไร นี่พูดพล่อยๆอะไร ฉันเป็นใครที่นี่ที่ไหน หากเธอทำคะแนนได้ไม่ดี เธอจะยังอยู่ในอารามในฐานะเด็กกำพร้า นี่คืออาราม นี่มันสถานการณ์อะไรกันเนี่ย เห็นชัดๆว่าฉันกำลังเล่นวิดีโอเกมที่อยู่ในหอพัก ทำแบบทดสอบทันทีหลังจากทะลุมิติ โชคดีนะ ตัวฉัน เป็นไปได้ไหมที่ฉันทะลุมิติ ท้ายที่สุด ฉันไม่ควรที่จะรู้คำศัพท์บนกระดาษนี้สิ มันดูเหมือนภาษาต่างประเทศ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่อ่านได้อย่างเดียว ภาพแปลกๆก็ปรากฏขึ้นในหัวข้อของฉันเช่นกัน นั่น อันนั้น อันนั้น นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง อันที่สาม เลือกอันที่สาม มีอะไรบินอยู่บนหัวของฉัน อีกสิบนาทีจะหมดเวลา รีบเลือกคำตอบที่สาม โอ้ โอเค เดี๋ยวนะ ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมฉันถึงเลือกข้อสาม คำตอบเพิ่งนึกออกเมื่อกี้ใช่ไหม ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องสอบนะ แต่ถ้าให้พูดผ่านการศึกษาภาคบังคับมาแล้ว เก้า ปี และมัธยมศึกษาตอนปลาย สาม ปี ถึงฉันจะช่วยไม่ได้ แต่ฉันจะทำการทดสอบนี้ให้เสร็จให้ได้เลย ฉันจะแพ้ที่ไหนก็ได้ แต่ในข้อสอบชนะเท่านั้น ต้องทำแบบทดสอบให้เสร็จก่อน เลือกข้อแรก ที่สอง อันที่สอง เป็นข้อที่สี่แน่นอน ตามที่คาดไว้ความสามารถในการรับการทดสอบนั้นเขียนอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของฉัน เมื่อรวมกับระบบการโกงในใจของฉันแล้ว ฉันสามารถอยู่ยงคงกระพันได้เลย ขั้นตอนการสอบเสร็จสมบูรณ์ เอ๊ะ ยินดีด้วยแอนเดล คุณเข้าสู่โลกแห่งลัทธิแม่มด สองจุดศูนย์ ได้สำเร็จ คุณทำข้อสอบสำเร็จภายใต้การช่วยเหลือของระบบ ผมคือระบบที่น่ารักที่กล่าวถึงข้างต้น ในอนาคต All Land Academy ได้จองที่นั่งไว้ให้คุณล่วงหน้าแล้ว All Land Academy ลัทธิแม่มด สองจุดศูนย์ นั่นมันเกมที่ฉันเพิ่งเล่นเมื่อวานนี้ไม่ใช่หรอ ไม่เดี๋ยวนะ ระบบเอ่ยชื่อแอนเดล ฉันนึกว่า นี่ระบบเราสามารถตกลงกันได้ไหม ฉันไม่ต่อต้านการทะลุมิตินี้หรอกนะ แต่คุณสามารถ อย่าให้บทบาทของนางร้ายแก่ฉันได้ไหม พะผมทำไม่ได้ เมื่อกำหนดบทบาทแล้วเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ คุณจะไม่ได้ไปไหนจนกว่าจะแก้ไขปัญหานี้ให้ฉัน คำเตือน คำเตือน โปรดอย่าลืมเคารพระบบ ยังต้องการให้ฉันเคารพนายหลังจากเกิดเรื่องทั้งหมดนี้ได้อีกงั้นเหรอ ถึงอย่างนั้นผมจะมอบหมายภารกิจใหม่ให้ทันที โปรดแสดงให้ทุกคนเห็นว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงภายในหนึ่งเดือนก่อนที่คุณจะมุ่งหน้าไปยังออแลนด์ รวมทั้ง ห้า ข้อแก้ตัวที่เป็นไปได้สำหรับความแตกต่างในพฤติกรรมของคุณระหว่างคุณกับแอนเดลคนเก่า หากคุณทำภารกิจไม่สำเร็จ ระบบจะกำจัดการดำรงอยู่ของคุณโดยอัตโนมัติตลอดไป การหาข้อแก้ตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และลบออก หมายความว่าฉันจะตาย ถูกต้อง ดูเหมือนว่า host ของเราจะตระหนักถึงความสำคัญของภารกิจในที่สุด โปรดทำงานให้หนักตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป และทำภารกิจให้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนด ไม่ เดี๋ยวก่อน นายหมายถึงอะไร อะไรคือการหาข้อแก้ตัวสำหรับความแตกต่าง ฉันถูกบังคับให้เปลี่ยนลักษณะนิสัยของฉัน แต่ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้ใครรู้งั้นหรอ ระบบไม่สามารถตอบ host ต้องทำภารกิจให้สำเร็จด้วยพลังของตนเอง ไม่ว่าจะกรณีใดๆ ผมจะให้คุณประสบความสำเร็จ ลาก่อน เฮ้ ระบบ ระบบรอสักครู่ นี่ สวัสดี ระบบ ระบบตอบฉันสิ ระบบ คุณยังอยู่ที่นี่ไหม ระบบ ฉันต้องสงบสติอารมณ์และคิดแผนก่อน อย่างแรก ภารกิจเป็นสิ่งจำเป็น หากฉันต้องการอยู่รอด สำหรับปัญหาของการเป็นนางร้าย ฉันไม่ได้เล่นเกมตลอดทั้งเดือนนี้โดยเปล่าประโยชน์ พล็อตไลน์ทั้งหมดอยู่ในความทรงจำของฉัน ตราบใดที่ฉันสามารถหลีกเลี่ยงเนื้อเรื่องเดิมได้ แล้วฉันก็จะสามารถอยู่รอดในโลกนี้ได้ด้วยพลังของฉันเอง ฉันต้องสงบสติอารมณ์และคิดแผนก่อน อย่างแรกภารกิจเป็นสิ่งจำเป็นหากฉันต้องการอยู่รอดสำหรับปัญหาของการเป็นนางร้าย ดีล่ะ ฉันไม่ได้มัวเล่นเกมนี้เป็นเดือนๆไปอย่างเปล่าประโยชน์หรอกนะ เนื้อเรื่องทั้งหมดอยู่ในหัวของฉัน ตราบใดที่ฉันหลีกเลี่ยงเนื้อเรื่องเดิมได้ล่ะก็ ฉันก็จะอยู่รอดในโลกนี้ได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันจำได้ว่าเหตุผลที่ทำให้เจ้าของร่างเดิมนี้กลายเป็นคนที่ชั่วร้าย มันเกิดจากตรากุหลาบ แอนเดลขโมยตราที่เป็นของเชอรีนนางเอกของเรื่องมา กลุ่มขุนนางผู้ทรยศได้ลักพาตัวแอนเดลและขังเธอไว้ ทำการปลุกพลังแม่มดแห่งศาสตร์มืดภายในร่างกายของเธอขึ้นอย่างแข็งขัน แอนเดล เธอจะยอมรับความผิดของเธอไหม เชอรีน แลมเบิร์ต พระเจ้าทอดทิ้งฉัน ฉันจึงสร้างเส้นทางของฉันเอง ฉันผิดด้วยเหรอ ไอ้มัน คุณมาเพื่อฆ่าฉันเหรอ ฉันขอเตือนเธอก่อน ในที่สุด ชีวิตของแอนเดลก็ได้จบลงด้วยน้ำมือของพระเอก นางเอกอย่างเชอรีนและไอซ์มัน แต่ฉันไม่อยากตายแบบนั้นนี่ เดี๋ยวก่อน ฉันจำได้ว่าแอนเดลถูกไล่ออกในวันที่สองของการทดสอบ พรุ่งนี้มีการทดสอบไม่ใช่เหรอ ตรานั่นมันควรจะอยู่ในมือของฉันแล้วสินะตอนนี้ นี่ไม่ดี ฉันไม่ต้องการเดินบนเส้นทางเรื่องเดิมหรอกนะ ตรานั่นอยู่ที่ไหน แอนเดลเอาไปไว้ซ่อนไว้อยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันจะต้องเป็นแม่มดเหรอ ไม่มีทาง ฉันจะไม่ยอมเป็นแม่มดเด็ดขาด เจอแล้ว ดีล่ะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้ เอาเถอะ พรุ่งนี้ต่อให้ใครมาก็เถอะ ตรานี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับฉันสักนิดเดียว เท่านี้ฉันก็สามารถไปโรงเรียนได้อย่างสบายใจ ห่างไกลจากการต่อสู้และฝันร้ายอย่างการเป็นแม่มดแล้ว เยี่ยม อ้อพระเจ้า แอนเดล เธอคิดจะทำอะไร เอ๊ะ เธอถืออะไรอยู่ นั่นมันเตียงของเชอรีนนี่ เธอพยายามขโมยของของเชอรีนงั้นเหรอ ฮะ ระบบ นายกำลังล้อฉันเล่นอยู่ใช่ไหม ฉันคิดอยู่เสมอว่าเธอดูไม่ปกติ ตอนนี้เธอถูกจับได้แล้วล่ะ ยอมรับเถอะ เธอคิดจะขโมยของของเชอรีนใช่ไหม แอนเดล นี่เป็นการเข้าใจผิดกันใช่ไหม รีบอธิบายให้ทุกคนเข้าใจสิ ฉัน ว้าว โมเมนต์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงปรากฏขึ้นแล้ว โปรดดูสามตัวเลือกด้านล่างเพื่อดูว่าการกระทำของเธอจะเป็นอย่างไรในตอนนี้ โปรดจำไว้ว่าหากเธอล้มเหลว บทลงโทษคือการที่เธอจะต้องเสียชีวิต แอนเดล เอ กอดต้นขาของเชอรีนและร้องว่า ฉันด้อยกว่าเธอ ฉันผิดเอง และฉันขอร้องให้เชอรีนให้อภัย B ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าคุณคือบอสของอารามแห่งนี้ คุณต้องการย้ายเตียงของคุณไปยังที่ที่เชอรีนเคยอยู่ ใครๆก็มีมุมจืดชืดแบบนั้นได้ แต่ไม่ใช่คุณ C กลับไปที่จุดตรวจสอบเมื่อ ยี่สิบ นาทีที่แล้ว ขณะที่คุณเดินออกจากห้องทดสอบครั้งแรก เกมนี้มันเจ๊งแล้วใช่ไหม ให้ฉันเลือกตัวเลือกที่มีแค่ยอมรับว่าเป็นผู้ด้อยกว่า หรือจะเป็นบอส ฉันขอเลือกตัวเลือกที่มากกว่านี้ไม่ได้หรือไง เออ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเกมได้กลับเข้าสู่จุดตรวจสอบก่อนหน้าแล้ว โปรดทำภารกิจให้สำเร็จโดยเร็วที่สุด ฉันทำเสร็จแล้ว ฉันอยากจะส่งแบบทดสอบของฉันค่ะอ่ะแต่ เดี๋ยวแอนเดลรอก่อน ต้องรีบแล้ว ฉันมีเวลาไม่มาก โชคดีครับผม สบายมาก ครั้งนี้ฉันต้องทำสำเร็จแน่นอน ตราบใดที่ฉันวิ่งได้เร็วพอ เนื้อเรื่องก็ไล่ตามฉันไม่ทันหรอก ฉันแค่ต้องวางตราดอกกุหลาบไว้ และก็ทำให้ภารกิจสำเร็จ ฉันสงสัยว่าทำไมเธอถึงส่งแบบทดสอบเร็ว ดังนั้นนี่คือเหตุผลสินะ แอนเดล เธอคิดจะขโมยของของเชอรีนใช่ไหม เอาล่ะ รีบเลือกหนึ่งในสามข้อนี้เร็วสิ เชี่ย ฉันมาถึงไวกว่าตอนแรกแล้วนี่ ทำไมยังถูกจับได้อีกเล่า ไม่มีทางอื่น คงต้องเลือกอีกรอบ ฉันจะยอมต่ำต้อยหรือเป็นบอส ทำไมถึงเลือกยากจัง ถ้าเป็นแอนเดลคนเก่า ถ้าเป็นแอนเดลคนเก่า จงพินาศไปซะ ภายใต้เปลวเพลิงแห่งความพิโรธของเรา ยังต้องถามอีกเหรอ ถ้าเป็นตัวเลือกในการเป็นบอส มันไม่ใช่ฉัน แล้วมันจะเป็นอะไรได้อีกล่ะ น่าเสียดายที่ฉันไม่ใช่เธอ ฉันจะคงต้องทำตัวนอบน้อมหากถึงเวลานั้น เอ กอดต้นขาของเชอรีนและร้องว่า ฉันด้อยกว่าเธอ ฉันผิดเอง และขอร้องให้เชอรีนให้อภัย ฉันบอกตัวเองว่าฉันจะไม่มีวันเลือกให้ตัวเองต่ำต้อย ความเป็นจริงได้กลับมาตบหน้าฉันอีกแล้ว เปิดใช้งานโหมดสำรอง แง่เชอรีน ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ฉันทำผิดไปแล้ว ฉันบังอาจไปหยิบเครื่องหมายที่เธอทำหล่นไว้ แต่ไม่กล้าคืนให้เธอ เดิมทีฉันจะคืนให้เธอโดยที่ไม่มีใครรู้ในวันนี้ ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าฉันถูกจับได้อยู่ดี แง่ฉันไม่ได้ขโมยของของเชอรีนจริงๆนะ ฉันรู้ว่าเชอรีนเป็นคนใจดี เธอจะไม่ลงโทษฉันใช่ไหม ฉันมันต่ำต้อยจริงๆ แง่ฉันขอโทษ ไม่เป็นไร อย่าร้องไห้ แอนเดล ฉันไม่ได้โกรธเธอ เธอกับฉันเติบโตมาด้วยกัน ดังนั้นไม่แปลกเลยที่เธอจะรู้ว่าตรานี้เป็นสิ่งเดียวที่พ่อแม่ของฉันทิ้งไว้ให้ฉัน ฉันดีใจที่มันไม่หาย ขอบคุณนะที่หามันให้ฉัน ฉันรู้ว่าเธอจะไม่เข้าใจผิด เฮ้อเธอดีที่สุดเลย เชอรีน เธอไม่คิดว่ามันสกปรกเหรอ กับการเช็ดน้ำตาด้วยสิ่งนั้น ด้วยผ้าเช็ดหน้าของเธอ อย่าพูดอย่างนั้นสิ เชอรีน จริงๆ แล้ว ฉันฝัน เธออาจไม่เชื่อ แต่ฉัน ฉันฝันถึงเทพธิดา สรรเสริญเทพธิดา มันเป็นเรื่องจริงที่ผู้คนในดินแดนนี้เชื่อในเทพธิดาโซล่า เฮ้ ถึงมันจะไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ที่ใช้เทพธิดาเป็นข้อแก้ตัว แอนเดล เธอกำลังโกหก ไม่ใช่เธอ การมีเทพธิดาเข้ามาในความฝันเป็นหนึ่งในเกียรติสูงสุด ทำไมเทพธิดาถึงเลือกเธอ ใครจะกล้าใช้ชื่อเทพธิดาเพื่อหลอกผู้อื่น หรือว่าเธอ อะ เนื่องจากได้รับความโปรดปรานจากเทพธิดา ฉันจะเปลี่ยนการกระทำของฉันตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป การคืนเครื่องหมายเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉัน แอนเดล จะพลิกโฉมหน้าใหม่และเป็นคนดีขึ้น ดังนั้นที่เธอส่งแบบทดสอบไว้ เพราะเทพธิดาประทานพรให้เธอช่วยทำข้อสอบให้เสร็จ ไม่แปลกเลยที่ว่าทำไมเธอถึงดูแปลกไปจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง หากมีเหตุผลให้แอนเดลผู้ชั่วร้ายกลายเป็นคนใหม่ในชั่วข้ามคืน มีเพียงเทพธิดาเท่านั้นที่ทำได้ ใช่แล้วใช่แล้ว ในอดีตที่ผ่านมาแอนเดลไม่เคยยอมง่ายขนาดนี้มาก่อน ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับความโปรดปรานจากเทพธิดาจริงๆ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทพธิดาต้องเก็บเป็นความลับนะ พวกเราเข้าใจแล้ว พวกเราเข้าใจแล้ว วันนี้แอนเดลคุยง่ายมาก เธอโชคดีมาก ฉันอยากให้เทพธิดาเยี่ยมความฝันของฉันบ้างจัง น่าแปลก ทำไมเทพธิดาถึงเลือกเธอ ฮึช่างเป็นข้อแก้ตัวที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ทำภารกิจหาข้อแก้ตัวเสร็จสิ้น โปรดทำงานหนักต่อไป ดูเหมือนว่าฉันจะทำภารกิจนี้สำเร็จแล้ว แอนเดล นี่มันเที่ยงแล้ว กินข้าวเที่ยงกับฉันไหม ตอนนี้ฉันเพิ่งหลบกระสุนได้อย่างหวุดหวิด ฉันจะไปมีความอยากอาหารได้ยังไงกันอ่าฮะ ไม่เป็นไร ฉันเหนื่อยนิดหน่อยและอยากพักผ่อน ไปเถอะไม่ต้องสนใจฉันหรอก เอางั้นก็ได้ แล้วเจอกันนะ ในที่สุดฉันก็จัดการกับเรื่องพวกนี้ได้สำเร็จ ทั้งหมดนี้ต้องเป็นผลจากการใช้แรงงานอย่างหนักในโบสถ์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เป็นเรื่องน่าตกใจซะจริง โชคดีที่ฉันไม่เจ็บปวดมาก อาจเป็นเพราะร่างกายนี้เคยชินกับความเจ็บปวดในระดับนี้แล้ว และชาไปแล้ว บางทีนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้แอนเดลหลงผิดไปในอนาคต หลังจากที่อยู่โลกนี้มาครึ่งวัน ฉันบอกได้เลยว่าที่นี่ไม่มีอะไรให้ตั้งตารอมากนะ นี่ เอ๊ะ ใคร สาวน้อยคนนั้นคือเธอเหรอ ไอซ์มัน อังโคเลส ฝันถึงเทพธิดาจริงๆเหรอ อะ นั่นไม่ใช่พระเอกของเกม ไอซ์มัน งั้นหรอกเหรอ ทายาทของตระกูลอังโคเลส รวมถึงผู้ที่ได้รับสมญานามว่ายมทูตตั้งแต่เขายังเด็ก หลังจากการต่อสู้ของเขามากพอที่จะทำให้ผู้คนต้องสั่นคลอน เขายังดูเป็นคู่ต่อสู้ที่แอนเดลกลัวที่สุดอีกด้วย ติง เพื่อให้รางวัลแก่เธอสำหรับการทำภารกิจหาข้อแก้ตัวให้สำเร็จตั้งแต่เนิ่นๆ ระบบได้เร่งดำเนินการให้ไอซ์มัน ซึ่งควรปรากฏอยู่ในหนึ่งเดือนข้างหน้ามาที่นี่ นี่มันอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงไม่ใช่หรอ โปรดเลือกสามตัวเลือกด้านล่าง เพื่อดูว่าการกระทำของเธอจะทำอย่างไงในตอนนี้ เอ ยอมโกหกแล้วก็ร้องไห้ในขณะที่ร้องขอให้ไอซ์มันยกโทษให้กับความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว คุณจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ดังนั้นการเผชิญหน้าในอนาคตจะเป็นที่น่าพอใจ บี ยอมรับว่าโกหกแล้วเย้ยหยันเขาว่า ถ้าอย่างนั้นล่ะ คุณต้องการเพิ่มไหม ซี ถูกทิ้งโดยเทพธิดา จบเกม โปรดอย่าลืมรักษาลักษณะนิสัยเดิมของคุณไว้ หากคุณไม่ทำเช่นนั้น คุณจะต้องเผชิญกับความตายเป็นบทลงโทษ นายอยากโดนกระทืบสินะ นายกล้ายิ้มหลังจากบอกว่าจบเกมได้ยังไง ไอ้ระบบงี่เง่า มารดามันเถอะ ได้ยินไหม ไอ้ระบบเฮงซวย ทำไมระบบอื่นๆช่วยให้ host ของพวกเขาได้เลื่อนขั้นการเติบโตในอาชีพ และช่วยกำจัดศัตรู หรือช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ทำไมสิ่งเดียวที่ระบบงี่เง่าแบบนายต้องการจากฉัน คือการยอมรับว่าฉันไม่สำคัญ หา เธออยากให้ฉันช่วยแก้ปัญหาอุปสรรคงั้นเหรอ อย่าลืมสิ เธอไม่ใช่ตัวละครหลักด้วยซ้ำ เธอเป็นแค่ตัวประกอบหญิงเท่านั้น เป็นประเภทของตัวละครที่จะถูกปลุกพลังชั่วร้ายขึ้น โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งสามารถทำลายล้างโลกได้ทุกเมื่อ เธอต้องได้รับการตรวจสอบอย่างรอบคอบและระงับหากเกิดปัญหาขึ้น เอ ยอมโกหกแล้วก็ร้องไห้ในขณะที่ร้องขอให้ไอซ์มันยกโทษให้กับความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว คุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดังนั้นการเผชิญหน้าในอนาคตจะเป็นที่น่าพอใจ บี ยอมรับว่าโกหกแล้วเย้ยหยันเขาว่า ถ้าอย่างนั้นล่ะ คุณต้องการจะต่อสู้ไหมล่ะ ซี ถูกทิ้งโดยเทพธิดา จบเกม เมื่อระบบตรวจพบว่าเธอไม่มีอันตรายจากการดำเนินเรื่องอีกต่อไป การตรวจตราก็จะน้อยลง เป็นตัวประกอบหญิงแล้วทำไม พวกเราทำผิดอะไร แล้วไอ้หน้ายิ้มตอนท้ายนั่นมันอะไรกัน แถมตอนนี้พลังโจมตีของฉันยังติดลบถึงห้าอีกด้วย มีอะไรให้สังเกตบ้าง เกิดอะไรขึ้นถ้าไม่เลือกข้อเลย เธอจะถูกขังอยู่ในฉากนี้ตลอดไป ดี จากสามตัวเลือกเห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการให้ฉันเลือกข้อใดไม่ใช่หรือ แม้ว่าฉันจะเลือกอันที่ผิด ฉันก็ยังจะสามารถย้อนกลับไปยังจุดตรวจสอบเก่าได้ใช่ไหม อ่า ดีละ บี ยอมรับว่าโกหกแล้วเย้ยหยันเขาว่า ถ้าอย่างนั้นล่ะ คุณจะต้องการต่อสู้ไหมล่ะ มาเริ่มพนันกันเถอะ แล้วถ้าฉันโกหกล่ะ คุณต้องการจะสู้ไหมล่ะ เธอแน่ใจใช่ไหม เข้ามาแซ่มาสู้กัน เอ๊ะ ทำไมฉันถึงมีไฟลุก มันเจ็บนะ โอ้ย นั่นมันเจ็บชะมัด เอาล่ะ ฉันมีเวลาที่เปล่งประกาย ฉันสามารถยอมรับว่าฉันไร้ความสามารถโดยไม่ต้องเสียใจในตอนนี้ ถ้าครั้งแรกไม่ใช่ งั้นเดี๋ยวลองใหม่ เอ๊ะ ไม่มีต้นขาใดในโลกนี้ที่ฉันแอนเดลเอื้อมไม่ถึง ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเธอเพิ่งยอมแพ้กับชีวิต ฉัน ฉันแค่ทำเพื่อให้ฉันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ฉันแค่ต้องการคืนเครื่องหมายให้เชอรีน แต่ฉันก็ถูกหาว่าเป็นขโมย ถ้าฉันไม่ยืมชื่อเทพธิดา ฉันคงถูกตราหน้าว่าเป็นหัวขโมยและโดนรังแกแน่ๆ ฉันไม่ได้จะดูหมิ่นเทพธิดา ดังนั้นโปรดเมตตาเด็กน้อยผู้น่าสงสารคนนี้ด้วย ฉันหมายถึงสาวน้อยไร้ความสามารถคนนี้ นั่นเป็นแค่จินตนาการของฉันเหรอ เธอดูเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไร้ความช่วยเหลือโดยสิ้นเชิง และฉันไม่สามารถตรวจจับร่องรอยของเวทมนต์ในตัวเธอได้ แต่ทำไมเธอถึงเข้ามาใกล้ฉันและจับขาฉันได้ง่ายขนาดนั้น และทำไม เมื่อฉันมองไปที่น้ำตาและการแสดงออกที่อ่อนแอของเธอ หัวใจของฉันเต็มไปด้วยความสุข เอาล่ะ เอาล่ะ พอแล้ว ฉันไม่คาดฝันว่าจะมีลักษณะพิเศษเช่นนี้ในเมืองชายแดนเล็กๆนี่ ฮึ อ่า ให้ตายเถอะ นี่มันน่ารักชะมัด งั้นเธอเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเชอรีนงั้นเหรอ มาแล้วลักษณะนิสัยตัวละครในเกม การเคลื่อนไหวพิเศษของไอซ์มัน มีเสน่ห์น่าดึงดูดใจ ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเคยเล่นเกมลัทธิแม่มดมาก่อนแล้ว ฉันคงหลงในสายตาของเขาไปแล้ว การแสดงออกของเขาช่างน่าเย้ายวนใจเหลือเกิน มันน่าจะดีกว่า ถ้าฉันแสร้งทำเป็นหลงใหลเขา ในโลกนี้เต็มไปด้วยเวทมนต์ ใครก็ตามที่มีความสามารถพิเศษด้านเวทมนต์ต้องจ่ายราคา นอกจากนี้ยิ่งคุณจ่ายในราคาที่สูง พลังเวทมนต์ของคุณก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่ง เขาใช้ความต้องการทางเพศเพื่อแลกกับพลังของยมทูต ใครในโลกที่จะปฏิเสธข้อเสนอนี้ ใช่ ฉันเป็นเพื่อนในวัยเด็กของเชอรีน เรารู้จักกันตั้งแต่เรายังเด็ก เอาล่ะ ฉันเข้าใจแล้ว อ้อย หา นี่มันอะไร ไอ้บ้านั่น เขาไม่รู้หรือไงว่าผู้หญิงควรได้รับการปฏิบัติอย่างละเอียดอ่อน มันเจ็บนะ ฮ่า ชีวิตที่แสนจะเหน็ดเหนื่อย ชีวิตของเราคือละคร และเราทุกคนเป็นเพียงนักแสดง ถูกบังคับให้ร้องไห้ เล่นเป็นใบ้อุทิศตน อดทนเมื่อเราเจ็บปวด และอยู่อย่างบึ้งตึงเมื่อมีความสุข ฉันไปทำอะไรมานะ ถึงได้เข้ามาในเกมแบบนี้ ถ้าฉันรู้ว่าผลที่ตามมาของการเล่นเกม เป็นการทะลุมิติมาที่นี่ ฉันจะไม่มีวันตกลงไปในหลุมที่เรียกว่าการเล่นเกมเด็ดขาด ฉันจะสามารถกลับบ้านได้ไหมนะ ในเมื่อเธออยู่ที่นี่แล้ว เธอต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป แอนเดล แม้ว่าเธอจะไร้ความสามารถ เธอก็ต้องหาทางที่จะมีชีวิตอยู่ให้ได้ เกิดอะไรขึ้น นายจะทำให้ฉันกลายเป็นตัวตลกหรือไง ขอแสดงความยินดีสำหรับการปลดล็อกภารกิจระดับสูงสุดลัทธิแม่มด และนี่คือข้อความพิเศษจากระบบ ยังมีชีวิตอยู่ละ อย่ายิ้มแบบนั้นตอนพูดกับฉันได้ไหม ฉันเห็นมันแล้วฉันรู้สึกกลัวรู้ไหม เธอจะให้คะแนนเกมตามประสบการณ์ของเธอจนถึงตอนนี้อย่างไรหรอ A พอใจ B พอใจมาก C พอใจมากอย่างไม่น่าเชื่อ นายกำลังล้อเล่นกับฉันอยู่หรือไงฮะ